สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย หลังกระดาน แล้วก็ แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราดูจากรูปนี้ ก็ มีเรื่องของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็เส้นซุ้ม มีการเซตตัว นะมีการม้วนตัว ส่วนด้านหลังนะฮะตามขอบก็มีร่องรอยของ ปูนที่งอกขึ้นมา องค์นี้มวลสารน่าจะเยอะนะฮะสังเกตดูจากด้านหลังเราเห็น มวลสารสีฟ้านะฮะ ปรากฏให้เห็นนะครับพระสมเด็จองค์นี้ ลงรัก มาก่อนนะครับแล้วก็ รักก็หลุดล่อนออกไป ซึ่งถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ ดูง่ายมีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนนะครับ เราดูด้านข้าง นะฮะ ขอบก็มีร่องรอยของรอยปีรอยแยก มีร่องรอยของลักที่ฝังติดอยู่นะครับ มีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมา ส่วนด้านในนะฮะ เราเห็นผิวพรรณเป็นตะปุ่มตะป่ำชัดเจนนะครับซึ่งเกิดจาก ปูนที่งอกขึ้นมา ด้านนี้ฐานล่างสุดเราเห็นร่องรอยของ การยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ยุคปลาย ส่วนฐานสิงห์ก็เล็กคม ลึกนะฮะ พระอุระงดงามนูนเด่นพระสอเห็นชัดเจนนะฮะ มาดูด้านนี้ก็เช่นเดียวกันฮะตรงขอบก็มีร่องรอยของรอยปีรอยแยก แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา เริ่มจากพระเศียรนะฮะเราเห็นพระเกศอ่อนช้อยเป็นจรดซุ้ม เห็นพระกันข้างเดียว พระอุระนูนเด่นซอกแขนลึกนะฮะผิวพรรณ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏชัดเจน เส้นชายจีวร ก็มองเห็นชัดเจนนะฮะฐานสิงห์ ลึกคมชัด ฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว รูปนี้ ถ่ายด้านหลังนะฮะ ปรากฏมวลสาร ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีพวกกลุ่มเหล็ก นอกนั้นก็มีลักเก่า ที่ยังหลุดไม่หมดปรากฏให้เห็น สีขาวๆเทาๆแบบนี้คือปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นทั้งลักเก่าและเป็นทั้งกลุ่มเหล็กนะครับ ธรรมชาติมากนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนนะครับ รูปนี้เป็นรูปของเนื้อพระนะฮะ ปรากฏรอยแตกเก่า ปรากฏ เหล็กสีเงินแวววาว พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ ซอกแขนด้านซ้ายนะฮะ แสดงให้เห็นถึงความเก่าชัดเจนนะครับ พระแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ปรากฏให้เห็นชัดเจน สังเกตดู ส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ ตรงพื้นคูหานะฮะ ก็ปรากฏมวลสารสีฟ้าให้เห็น พวกกลุ่มเหล็กลักเก่า ที่ยังหลุดไม่หมดแล้วก็มี ปูนงอกทับไว้นะครับ ที่เราเห็นเป็นสี ดับจางๆนะฮะ เป็นลักที่ถูกปูนงอกทับไว้ เส้นซุ้มนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราก็จะเห็นปูนงอกชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ เส้นสายขยุกขยิกมีการม้วนตัวเซตตัว ฐานล่างสุดนะครับ ฐานสิงห์กับฐานที่สองนะฮะ ในส่วนที่ต่ำตรงพื้นผิวเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมา เป็นสีขาวนะฮะ แล้วการงอกก็งอกไม่พร้อมกันมีสูงมีต่ำนะฮะ งอกคนละจุดนะฮะ หัวเข่าด้านขวาขององค์พระตรงนี้เป็นพระบาทซ้ายนะครับ มีดินสีฟ้าปรากฏให้เห็น ตรง วงแขนก็ปรากฏสีเงินแวววาวของเหล็ก มี ทองคำตรงวงแขนนะฮะ บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มี ความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์แล้วก็การที่มีเหล็กนะฮะ ก็แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นในเรื่องของ การป้องกันอาวุธ ตรงหน้าท้องนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็นชัดเจนนะฮะ พระสมเด็จที่ เก็บ ในพื้นที่เปิดนะไม่ได้เก็บไว้ในหีบ ก็จะทำให้การพิจารณานั้นง่ายนะฮะเป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายเพราะว่ามี คราบไคลความเก่าปรากฏให้เห็น อุละนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูง ซอกแขนลึกมีปูนงอกขึ้นมาในส่วนที่ลาดเอียงนะครับ พระเกศ จรดซุ้มนะฮะ พระพักตร์ปรากฏมี เหล็กอยู่สองจุดนะฮะแล้วก็มีรอยแตกเก่ามีเส้นลักฝังติดอยู่ รอบๆพระพักตร์นะฮะเราเห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจน พระสมเด็จองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะครับ เรามาดูภาพเคลื่อนไหวจากกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ตรงนี้เป็นพระกันนะครับ เส้นซุ้มนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นสายขยุกขยิกนะฮะ เป็นพระที่ ดูง่าย ซอกแขนลึกนะครับ คราบไคลความเก่าปรากฏให้เห็นนะครับ ล่องสังกตินะฮะ ตรงหน้าท้อง ทองคำชิ้นโตปรากฏอยู่ที่วงแขนนะครับ ดินสีฟ้า เศษลักที่ยังหลุดไม่หมด เส้นชายจีวร พื้นผิวในส่วนที่ต่ำนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาทั่วไปหมด นะฮะเป็นจุดเป็นจุดก้อนใหญ่ก้อนเล็กแตกต่างกันไป มวลสารก็ถือว่าโอเคนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ เล็กคม ลึก ฐานล่างสุด สีเงินแวววาวของเหล็ก ปูนที่งอกขึ้นมา เศษลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด เรามาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็ปรากฏว่ามีลักที่ยังหลุดไม่หมด ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นอกนั้นก็เป็นพวกเม็ดเหล็กแล้วก็มวลสาร บริเวณขอบพระก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็นนะครับเราหยดน้ำยาเช็คอายุตรงมุมนี้นะฮะหยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปก็ถือว่าโอเคนะฮะฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาแล้วบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย ดินสอเหลืองนะฮะดินสีฟ้ากลุ่มเหล็กนะครับอย่างนี้ ดินกำแพง ลักที่ยังหลุดไม่หมดเมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะ ก็เห็นพวกจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อพระ เห็นสีฟ้า เรากลับมาดูด้านหน้าใหม่อีกครั้งนะฮะ บนพื้นคูหาปรากฏ ลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดแล้วก็มีปูนงอกทับขึ้นมานะครับ ในเนื้อพระก็เห็นมวลสารต่างๆดินสีฟ้า ตรงซอกแขนนะฮะ เราเห็นความเก่าชัดเจน ตรงนี้เป็นพระอุระ เมื่อซูมภาพเข้ามา ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ ผิวพรรณมีสูงมีต่ำนะครับ ตรงเส้นของซี่โครงนะฮะ ก็มีเส้นสายที่พลิ้วขยุกขยิกนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงก็เห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา ต้องนำมา ตัดสินใจว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับ เนื้อหามวลสารเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องตำหนิ เส้นสายติ่งเซียน หรือพิมพ์ทรงนะฮะก็ ควรจะเลิก ใช้แนวคิดนี้ได้แล้วนะฮะเพราะว่า พระสมเด็จ โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็มีหลายร้อยแม่พิมพ์นะครับ ไม่ได้มีแค่สี่แบบอย่างที่ หนังสือ ได้ลงไว้นะครับ ถ้าท่านศึกษา ในเชิงอนุรักษ์ศึกษา ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ ศึกษาในเรื่องของ เนื้อหามวลสารศึกษาในเรื่องของความเก่า ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้พระสมเด็จแท้ๆ มาครอบครองนะครับ ตรงนี้เป็นรูปพระพักตร์นะฮะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะมีเหล็กอยู่สองเม็ดตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ